สำหรับภารกิจนี้นะครับทีมข่าวสำนักข่าวไทยได้รับการเปิดเผยจากพลอากาศเอกสุทธิพงษ์อินทรียงค์ผู้บัญชาการกรมควบคุมการปฏิบัติการทางอากาศในฐานะผู้บัญชาการศูนย์ค้นหาและช่วยชีวิตกองทัพอากาศซึ่งเดินทางลงพื้นที่ไปติดตามภารกิจการค้นหาเฮลิคอปเตอร์ที่ขาดการติดต่อนะครับโดยระบุว่าภารกิจการค้นหานาวาอากาศตรีพสิทธิ์เตชะเสนนักบินที่หนึ่งเรืออากาศเอกอลงกรณ์จันทร์กระจ่างนักบินที่สองและพันจ่าอากาศเอกวิสุทธิ์พุทธรักษาช่างเครื่องยังคงดำเนินไปอย่างต่อเนื่องนะครับ
ค่ะแต่ว่าอย่างที่เราได้เห็นเมื่อสักครู่นี้และคุณยานตาก็รายงานนะคะอุปสรรคสำคัญในขณะนี้เลยก็คือสภาพอากาศไม่เอื้ออำนวยต่อการค้นหานะคะแล้วก็ไม่เอื้ออำนวยที่จะนำเฮลิคอปเตอร์ขึ้นไปบินหาด้วยนะคะก็เลยเปลี่ยนมาใช้เจ้าหน้าที่เดินเท้าเข้าไปในพื้นที่ไปยังพิกัดที่คาดว่าน่าจะพบเฮลิคอปเตอร์นะคะซึ่งเราจะไปฟังจากเสียงของผู้บัญชาการศูนย์ค้นหาและช่วยชีวิตกองทัพอากาศกันค่ะในเรื่องนี้
ครับ ใช่แล้วครับ
จุดที่ จุดที่เพ่งเล็งสองจุดนะครับแต่ว่าเราก็ยังค้นหาในทั่วทั้งบริเวณนะครับที่คาดว่า เฮลิคอปเตอร์เนี่ยที่สูญหายไปนะครับแต่สภาพอากาศนะครับ สภาพอากาศโดยธรรมชาติของเขาชะเมานี้เนี่ย จะมีเมฆเนี่ยปกคลุมตลอดเวลาโดยเฉพาะยิ่งตอนนี้เนี่ย depression จากทะเลจีนใต้เนี่ย ทำให้สภาพอากาศเนี่ยฝน ฝนกำลังตกอยู่เลยครับเนี่ยครับผมมาถึงที่เทศบาลพะวาเนี่ยฝนกำลังตกอยู่
ครับ
นะครับก็เป็นอุปสรรคอย่างยิ่งครับในการที่เราจะค้นหา เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ ก็ ทราบว่าวันนี้ก็ยังไม่มีความ ก้าวหน้า ยังไม่มีความคืบหน้าที่จะพบ ร่องรอยว่าอากาศยานเนี่ยสูญหายไปตรงจุดไหนนะครับตอนนี้ผมอยู่กับ ท่าน หัวหน้าหน่วยนะครับทั้งพลเรือนตำรวจทหารทางจังหวัด นะครับ ครับแต่เราก็ยังมีความคาดหวังว่า ถ้าสภาพอากาศเนี่ยเอื้ออำนวยแล้วเนี่ยคิดว่าเบาะแสที่เราได้มาเนี่ยน่าจะประสบความสำเร็จแล้วก็คาดหวังว่า ผู้ที่สูญหายไปทั้งสามท่านนะครับคือนักบินที่หนึ่งนักบินที่สองและก็เจ้าที่ช่างอากาศนั้นเนี่ย เราจะพบท่านโดยเร็วนะครับคาดหวังอย่างนี้ครับ
ตอนนี้ยังพอมีข่าวดีไหมฮะช่วง
มีมีข่าวดีไหมเราเราเราได้สอบถามด้วยนะฮะแล้วก็ตรวจสอบด้วยเนี่ยคาดว่าแล้วก็ดูเส้นทางบินแล้วเนี่ยเราก็ประมาณว่าน่าจะเป็นจุดที่เพ่งเล็งได้นะครับเพราะว่า เส้นทางบินของจุด drop zone ที่นักบินปฏิบัติการเนี่ยส่งสิ่งอุปกรณ์ขึ้นไปที่ศูนย์โทรคมนาคมเขาชะเมาเนี่ยเป็นระยะทางสั้นๆพูดพูดภาษาทั่วไปก็คือจากตีนเขาเนี่ยขึ้นยอดเขา
ครับ ครับ
เราไม่ได้เดินทางไกล ห้าร้อยไมล์อย่างนั้นนะฮะหลังจากนั้นสูญหายไปเนี่ยลำบากที่จะค้นแต่ตรงนี้เนี่ยมันแค่ระยะทางจากตีนเขาขึ้นยอดเขา เพียงแต่ว่าอุปสรรคที่เกิดขึ้นของการค้นหาเนี่ยคือสภาพอากาศที่ปกคลุม แล้วก็การ ค้นหาโดยทางพื้นดินเนี่ยนะครับ ยากลำบากเพราะว่าเขาชะเมานี้เนี่ยสูงชัน นะครับแล้วก็สภาพป่าเนี่ยดีมาก นะฮะต้นไม้สูงใหญ่เดินทางขึ้นลำบากแล้วก็ฝนตกตลอดเวลาครับตกทุกวัน นะครับอันนี้เป็นความยากลำบากที่เราไม่สามารถไป ในพื้นที่ที่เพ่งเล็งได้ครับ
แผนในอนาคตเนี่ยเราจะดำเนินการยังไงฮะ
เอ่อเอ่อเรายังใช้ วิธีเดิมอยู่ครับก็คือถือว่าเป็นวิธีที่ดีที่สุดแล้วครับ ในขั้นนี้เนี่ยพื้นที่ที่เราได้ได้ตรวจค้นไปแล้วเนี่ย ขั้นต่อไปอย่างเช่นการวางแผนวันนี้เนี่ย เราจะใช้เฮลิคอปเตอร์เนี่ยไปส่งกำลัง ส่งกำลังพลลง พ้นจากพื้นที่ที่เราสำรวจแล้วเนี่ยเข้าไปยังพื้นที่ที่ใกล้ที่สุดที่เรายังไม่สำรวจเพื่อ ออมกำลังในกำลังพลของเราซึ่งทำงานมาสองวันแล้วนะครับ
ครับ
ค่ะ
นั่นก็เป็นเสียงของผู้บัญชาการศูนย์ค้นหาและช่วยชีวิตของกองทัพอากาศนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามีการระดมสรรพกำลังจากทุกภาคส่วนทั้งทหารแล้วก็พลเรือนด้วย แต่ว่าอุปสรรคก็คือสภาพอากาศแล้วก็สภาพพื้นที่ด้วยนะครับ
ค่ะ ใช่ ค่ะตอนนี้ต้องให้เจ้าหน้าที่เดินเท้าไปแต่ว่าคือพื้นที่ป่าเนี่ยก็สูงชันด้วยนะคะ
ครับ
แล้วก็มีไม้สูงใหญ่ นอกจากนี้ฝนก็ตกตลอดเวลา เพราะฉะนั้นก็ต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดนะคะสำหรับภารกิจครั้งนี้ก็จะระดมทั้งกลางวันกลางคืนเลยนะคะ
ครับ
ในการค้นหาค่ะ
ครับ